พามาชมเชอรี่ วี ยี่สิบสาม สีดำกันบ้างครับ เราทำไปแล้วเนี่ยมีสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีขาวนะฮะ หลายๆคนเนี่ยเห็นหมดแล้วว่าเราเนี่ยทำ วี ยี่สิบสาม เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่กระแสมาแรงนะฮะ นี่แนวทางครับ คันนี้ใส่ล้อ ยี่สิบ นิ้วครับ เป็นล้อ สอง ชิ้น วี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะ ที่ใส่ในรถผม ใส่ในรถสีเขียวคือลายเดียวกันเลยนะฮะ แต่จะมี สอง สีมีก้านเทากับก้านดำ คันนี้ใส่ก้านดำเพื่อคุมโทนให้รถเป็นแบบทรงแบบดุดันคุมโทนไปหมดเลยนะฮะ คุมโทนยันตะขอสเกนตัวนี้ด้วยดิ นี่สีดำด้วยเป็นไงอ๋อหมกหมกมันดูแบบดำดุมากคันนี้นะฮะ กับยางนี่โดดเด่นที่แต้มขาวตัวเดียวเลย คือตัวโย เอ ที สาม สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เช่นเคยครับ ส่วนคันนี้นะ ก็ทำเหมือนผมเลยคือยกมา สอง นิ้วใช้อะแดปเตอร์ คือโช้คยังไม่มานะฮะ ก็ยกขึ้นไปเนี่ยความสูงก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมสูงอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ก็นี่ฮะ ประมาณนี้เลย ก็จะได้ clearance ที่สูงขึ้นด้วยนะฮะ อ๋อไง ส่วนด้านหลังก็นี่ครับสูงขึ้นมาอย่างที่เห็นเลยนี่นะฮะ ล้อก็เนี่ยข้างหลังเป็นล้อ สิบ นิ้วนะฮะ ก็จะได้เรื่องของความแอ่นตรงล้อเพิ่มอีกนะฮะ ด้านท้ายโคตรเท่นะฮะ ก็ส่วนเรื่องตะขอหูลากตรงนี้ สอง จุดเดี๋ยวรอชม ของผมมาครับเดี๋ยวลูกค้าค่อยมาเติมนะฮะ นี่นะครับ หล่อมากหล่อมากคันนี้นะฮะ ความสูงยกขึ้นมาล้อยางไม่มีอะไรเยอะ ส่วนวิงหลังตัวนี้ลูกค้ามัดจำไว้แล้ว เดี๋ยวมาใส่ของจะมาช่วงอาทิตย์หน้านะครับ ก็เดี๋ยวรอได้เลยนะครับ แบบเดียวกับผมเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคือหล่อมากนะ นี่ครับ ด้านข้างคือหล่อมากหล่อแบบใช้คำว่าหล่อที่เปลืองมากกับ วี ยี่สิบสาม Cherry คันนี้จริงๆนะ สีดำนี่มันดุโหดจริงๆนะ แต่งง่ายแต่งดุแต่งหล่อได้หมดเลยนะ ก็สั้นๆไม่มีอะไรมาก คันนี้แค่ล้อยางแล้วก็อะแดปเตอร์ยกสูง ตะขอสเก็นส่วนของแต่งอื่นเนี่ยรอเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมครับกับ วี ยี่สิบสาม สเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบ